จังหวัดหนองคาย ประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนยากจน การประชุมชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ที่ห้องประชุมพระสายศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้น 2 นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดา เหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมในการประชุมชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัด โดยมีนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมราชสีห์กระทรวงมหาดไทย และมีนายอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย กล่าวต้อนรับ และมอบนโยบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่เข้าร่วมในการประชุม การประชุมในครั้งนี้ได้มีการสรุปภาพรวมการดำเนินโครงการปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมา แผนการดำเนินงานโครงการในปีงบประมาณ 2565 การจัดประชุมชี้แจงผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนว การฝึกอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ตามโครงการของทุกจังหวัดทั่วประเทศ และแนวทางการสนับสนุนของหน่วยงานส่วนกลาง ในการขับเคลื่อนโครงการของจังหวัดปีงบประมาณ 2565 สำหรับจังหวัดหนองคายในปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมา มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าศึกษาดูงานจำนวน 12 คน จากนักเรียนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 42 คน และมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรม ทักษะอาชีพจำนวน 5 คน แยกเป็นฝึกทักษะอาชีพสาขาช่างยนต์จำนวน 3 คน และสาขาช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กจำนวน 2 คน หลังจบการฝึกมีงานทำแล้ว 2 คน ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างรอตำแหน่งงานว่างตามความต้องการ จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน